Instant House จาก TOMAS ENGINEERING บ้านสำเร็จรูปดีไซน์ทันสมัย ที่ผสานความสะดวกสบาย เข้ากับวิถีการพักผ่อนกลางแจ้งได้อย่างลงตัว ด้วยการติดตั้งที่รวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งวัน ก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่ว่าง ให้กลายเป็นที่พักที่พร้อมใช้งานได้ทันที ภายในเคลือบด้วย พี ยู โฟมหนา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตร จึงช่วยป้องกันความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผนังด้านในเป็นยูรีเทนแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน Instant House ออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้ตลอดทั้งปี สามารถเก็บความอบอุ่นได้ในฤดูหนาว และระบายอากาศได้ดีในฤดูร้อน
ความที่ผมอยากทำที่พักที่มันไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราต้องสร้างความแตกต่างจากคนอื่น เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยโทมัสตอบโจทย์ตรงที่ตัวดีไซน์เนี่ยผมไม่เคยเห็นในไทยแล้วด้วยความที่ material เขาดูมีความแข็งแรงมากกว่าตัวเต็นท์ทั่วไปฮะพอคำนวณราคา weight ดูแล้วมันเหมาะสมก็เลยตัดสินใจเอามา ก็มีการคุยกันตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนดีไซน์แล้วว่าโอเคอยากได้ประตูแบบไหนอยากได้หน้าต่างแบบไหนอะไรเงี้ยก็มีการ custom ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็ใช้เวลาติดตั้งก็จบภายในสามวัน เอาจริงๆโดยรวมลูกค้าส่วนมากชอบครับเพราะว่าด้วยความที่ความใหญ่ของเขาด้วยแล้วก็ด้วยการที่แบบดีไซน์มันไม่เหมือนใครพอลูกค้ามาถึงปุ๊บเขาเห็นตัวเนี้ยเขาบอกขอเปลี่ยนเป็นห้องนี้ได้ไหมเพิ่มเงินก็จ่าย อย่างของผมอะตัวเต็นท์ทั่วไปผมต้องเปลี่ยนทุกปีต้องมีการฉีดราทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันก็ตัดปัญหาพวกนั้นไปได้แล้วก็ตอนเที่ยงอะอุณหภูมิภายในอะมันไม่ร้อนเหมือนเหมือนตัวเต็นท์ทั่วไปเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น พี ยู ด้านในรู้สึกอุณหภูมิมันเย็นกว่าตัวเต็นท์ทั่วไปแล้วกันแต่ว่าพอผมมันตั้งอยู่ใต้ต้นไม้มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
Instant House บ้านสำเร็จรูปที่พร้อมตอบโจทย์ทุกพื้นที่ ทุกไลฟ์สไตล์